สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยายรุ้งจะมาชวนทำสเปรย์น้ำหอมมะกรูดนะคะ ซึ่งส่วนผสมก็ประกอบด้วยสองอย่างก็คือมะกรูดกับน้ำส้มสายชูกลั่นนะคะ ซึ่งเราจะนำมะกรูดนั้นมาฝานหรือหั่นเอาแต่เปลือกหรือผิวมะกรูดนะคะ ในในผิวของมะกรูดจะมีน้ำมันหอมระเหยมะกรูด ซึ่งมีฤทธิ์ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายนะคะ เมื่อเรามาผสมกับน้ำส้มสายชูก็จะเป็นหมักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะคะ หรือจะหนึ่งคืนก็ได้ พอหมักทิ้งไว้แล้วเราก็มาใส่ขวดสเปรย์ฉีดพ่นก็จะเป็นการเพิ่มออกซิเจนในอากาศ แล้วก็ป้องกันเชื้อโรค โดยเฉพาะฤดูกาลนี้ป้องกันเชื้อโควิดนะคะ ซึ่งอาจจะช่วยทำให้อากาศเราบริสุทธิ์เพิ่มมากขึ้นนะคะ การหั่นนี่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใส่ขวดแก้วใส่น้ำส้มสายชูให้ท่วมผิวมะกรูดนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะคะ หรือจะตั้งคืนหนึ่งก็ได้ ปิดฝา ปิดฝาทิ้งไว้หนึ่งคืน ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ ก็เวลาเรา มันก็จะมีกลิ่นหอมของมะกรูดนะคะ กลิ่นน้ำส้มสายชูก็จะหายไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสุขภาพดี by ยายรุ้งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ